ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับผม มาครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอปรางค์กู่ครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวมาดูรถคันนี้ครับรถ หกล้อครับ หกล้อ F18 นะครับตัวนี้นะเป็นเครื่อง EH เจ็ดร้อย นะครับ ลูกค้าก็ติดต่อมานะครับว่าอยากขายนะครับก็เลยคุยราคากันเรียบร้อยแล้ววันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตามที่เจ้าของรถรายงานก็เดี๋ยวลากกลับเลยครับผม มาหัวหน้าสอนเหมือนเดิมครับวันนี้ยังไม่ได้ซื้อนะครับยังไม่ได้ซื้อขายกันแต่คุยเรื่องราคาเรียบร้อยแล้วครับ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยว
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปถึงก็เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถนะครับ สตาร์ทรถแล้วก็ถ้าเครื่องดีก็
ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะ
หิ้วกลับเลยวันนี้นะฮะ ไปเดี๋ยวไปชมหน้างานเลยครับรถคันนี้มันน่าจะได้แยกชิ้นส่วนครับคันนี้นะว่าเขาว่า คัสซีครับคัสซีมันไม่สวยนะครับแล้วก็เอกสาร ไม่มีนะครับมีใบซื้อขายนะฮะมาให้นะฮะใบซื้อขายเดี๋ยวทำใบซื้อขายกับเจ้าของรถนะครับคันนี้ เพราะว่ารถมันเขาว่าถ้ามันใช้ประกอบการของเขานะครับเขาว่าถ้า อยากได้ทะเบียนเล่มก็ต้องไปถอนประกอบการต้องเสียเงินเพิ่ม
เลี้ยวซ้าย
นะฮะ บางทีบางประกอบการเขาก็เอาเยอะนะครับมาเอาเยอะ เดี๋ยวเราลองไปถามเจ้าของเขาอีกว่าประกอบการเขาจะเอาเท่าไหร่นะครับ เผื่ออยากได้ทะเบียนนะ มาเดี๋ยวไปดูหน้างานครับวันนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับออกมาตั้งแต่หกโมงครับ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
นะฮะใกล้จะถึงแล้ว โอ้ทางแคบมากครับทางเข้า รถยาวรถยาว น้ำท่วมมั้งนี่พี่ จุดหมาย อยู่ตรงไหนครับโอ้โห
เฮ็ดตัวกูเด้อ
แม่หมดแล้วพี่ จุดหมาย
คุณมาถึงแล้ว
ถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
รถอยู่ไหนวะโอ้ทางคือแคบเลยพี่
ใช่แล้ว มีวางได้บ่ นี่บ่
ใช่
แมวอยู่ใส่แล้วบ่เด้อ
จังหวะอ่ะเดี๋ยวโทรถาม หาเจ้าของรถก่อน
แมว
โอ้มาผิดทางครับเมื่อกี้นี้ <laughs> เข้าไปซอยไหนไม่รู้หัวหน้าสอนพาเข้าไป ตาม จี พี เอส นะฮะ นะฮะไปเดี๋ยวเข้าไปดูรถครับ โอ้สวัสดีครับผม เข้าผิดซอยซอยน้นข้ามผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ เออ จะกลับวันนี้ป่ะ อ๋อ
ทีแรกก็ว่าจะกลับไวอยู่แต่เห็นว่านัดเลยก็ปล่อยก่อน
อ๋อ เออนี่แหละที่แรกว่าโอ้ยว่าจะไปเอารถอยู่
ครับ
เมืองพลก็เลยโอนมาทางนี้ก่อน
ครับ
ดีเลยโทรหาเนาะ
ครับ
ทะเบียนเป็นยังไงนะ
เอ่อทะเบียน ติดไอ้นั่นใบประกอบการอยู่
เท่าไหร่เขาเอาเท่าไหร่
เขาสี่หมื่น
โอ้โห สี่หมื่นประกอบการเฉยๆ <laughs> ไม่ไหวนะ
แต่ว่าถ้าเอาไอ้ตัวใบ ควบคุมเครื่องใช่ไหมเจ้าของเขาก็จะเซ็นให้อยู่
คุมเครื่องยังไม่ได้เอาลงใช่ไหม
ครับอย่างให้ลงแล้วครับลงเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อโอ้ถ้าจะเอาคุมเครื่องก็เดี๋ยวเขาเซ็นให้
ลง ครับเพราะว่าเพื่อนกันเจ้าของรถนะครับ
อืมขอเขาได้ไหมล่ะ
ได้ครับได้
เอาขอขอถ่ายใบคุมเครื่องก็ได้ครับเผื่อผมไปแยก เอฟ สิบแปด
ครับครับสวัสดีครับ
โน วิ่งอะไรครับเนี่ย
แต่ก่อนวิ่งอยู่ท่าเรือครับ
วิ่งวิ่งอะไร
ทั่วไปนะครับวิ่งท่าเรือนะ
อ๋อวิ่งท่าเรือ
ของท่าเรือครับ บัญชีมันไม่สวย
อ่าผมว่าอยู่เอ้าวิ่งอะไรทำไมมันไอ
ตั้งดีป่ะครับ
ติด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  เช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่องสตาร์ทเครื่องถ้าเครื่องดีก็หิ้วกลับเลย ไกลไกลไกล
ครับเนี่ยครับ
รถกรุงเทพเอามาจอดนานยัง
โอ้ยจอดอยู่ที่นวะหลายปีอยู่แล้วก็ผมก็ขับมาขึ้นมาที่นี่สองปีมั้ง
เหรอ
ครับ
อ๋อ อ๋อทะเบียนยัง ขาดแล้ว
ขาดอ่ะแจ้งแจ้งมเจ็ดเก้าเลยครับ
อ๋อแจ้งมเจ็ดเก้าแล้วอ่ะไม่เป็นไรอันนี้เก็บไว้ก่อน นะ เอฟ ซี บอกว่า ถ้าไม่มีคลิปไหนไม่มีเสียงโทรศัพท์เข้านี่ แปลกเขาว่า <laughs> แปลกแปลกแปลกโอ้ตัวยกกระบะมีตัว มีตัวยกกระบะขึ้นเหรอ ช่วยขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย
ไหนนะครับ
กระบะมันมันตัวช่วยยกขึ้นเหรอ
ตัวนี้ผมก็ไปอย่างนี้นะ
เหรอ
ครับ
เพราะว่าไม่เคยเห็นมันช่วยให้มันเบาขึ้นใช่ไหม
โอ้ไอตัวยกนั่นนะครับไอตัวใช่ครับตัวยกกระบะ
ครับ อืม เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยนะครับตัวนี้ลมดูด นะฮะแบตเตอรี่ยังใหม่ๆ นะ
แต่ความจอดตากแดด
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ยกกลับครับ
เลยไม่จอด
เอฟ สิบแปด
ไม่มีที่จอด
ลมดูดนะเดี๋ยวดูเกียร์ เกียร์มันเข้ายากนะครับซื้อสายมาใส่ใหม่มันเลยเข้ายากหน่อย เดี๋ยวเกียร์ก่อนมาดูเกียร์เกียร์เกียร์รุ่นไหน ห้าเกียร์ครับตัวนี้ คัสซีมันไม่สวย รถวิ่งท่าเรือ เนี่ยสงสัยผูกเยอะนะดามหน้าดามหลังอย่างหนาเลย เอ้ยดาม บนดามล่าง โอ้กระบะยาวห้าเมตรหกเมตรแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหคันใหญ่เบิ่มเลย นึกว่าสิบล้อ <laughs> อันนี้ถ้าจะไปขับมันต้องไล่เบรกไล่คลัตช์ครับ อ๋อคัสซีมัน ก็ไม่เท่ามันก็ผุซับนะครับผุซับนะฮะ ผุซับครับ เนี่ยผุซับ ไม่เท่าคัน ร้อยสิบวิ่งเวีย เอ้ยวิ่งวัว วิ่งวัวตัวนั้นยิ่งหนักกว่านี้อีก นะฮะ
ซื้อเกียร์มาใหม่แล้วก็มาใส่ลำตัวนี่นะ มันพอล็อกมันพอล็อกมันเออเขายาก แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ขับนั่นเหมือนรถอ่ะ
อืม
แต่เครื่องเนี่ยหายห่วงเพราะว่าเครื่องเปลี่ยนปอกเปลี่ยนใหม่หมดเลย
มีเกียร์ฝากด้วย ติดเคนมาก่อนวะเนี่ย
ครับรถติดเคนมาก่อน
เอาสไปได้แห่บ้างไงพี่ยกหัวป่ะ
ยกหัวได้อยู่
มันต่ำแล้วนี่
มันต่ำอยู่บ่แต่ติดเครื่องดูได้อยู่ครับ
ติดมันมาเปิดเปิดกลางเลยป่ะ
บ่ครับก็ต้อง ก้มไปหมดแหละครับ
เปิดโอ้มันกลมหมดเลยเบื้องน้ำแล้ว เบื้องน้ำเบื้องหนองกัน เอาในคันนี้ก็ได้คุ้มผ้า
เฮ็ดสีมาใหม่
บ่อ๋อ F สิบแปด โอ้เงินเฮ็ดแต่แต่อยู่ดิ
สตาร์ทคาเร่งมาเลย
ครับไม่เลย
แต่เบรกบ่มีเลยพี่มันต้องไล่เบรกดิ
เดี๋ยวผมติดเครื่องจะดี
เจ้าเจ้าเบิ่งน้ำมันเครื่องไป
หรือมันอยู่ก่อนครับบนนี้
มันจอดโดนละ
มันหัวน่ะนะ
อยู่พวกนี้ว่าอยู่ ผมว่าบุญ
ติดเครื่องก็ ยกติดนะยกหัวยกหัวยกติด
ติดปะ ถ้าบ่ติดก็ไอ้ยกหัวก็ได้นี่เอานี่ออกเลย
เดี๋ยวจะพับมาหน้ากัน
ปามันหลับอ่ะโอเค อ่ะยกลงดิ
ร้อยขึ้นได้บ่ล่ะ
ฮะ ไปยัง
มันสิร้อยให้กูว่าราคาสิขึ้นรอบแล้ว
โอ้สิยกนะ ลากเมื่อก็ได้
ลากลาก
ลากเมื่อก็ให้ลากเมื่อละ
เอา
เดี๋ยวนะ โอเค
พอดีครับพอดีเลย แต่เครื่องทำมาใหม่นะปอกเปิดใหม่หมดเลยครับ
อืมเฟซมาใหม่
ฝาครับฝาก็
ตาที่บ่นี่
ตาตัวนะ
<laughs> สั้นรถปักแป๊กก็หันแล้วครับขึ้นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งน้ำไป โอ้โห
มันเครื่องมีมีอยู่พอตัดอยู่
บ่ เบิ่งน้ำไป ถ้าเบิ่ง เพื่อมันมีเบรกจังหน่อยพอได้ขี่ออกลงไปฮะ
บอกมันต้องไล่นะครับ
บ่
เออมันเบิดเลยนะน้ำมันอ่ะน้ำมันเบรกอ่ะ
หืม
<laughs> เอาน้ำแน่เนาะ
ยัง
ตอบน้ำให้ แต่ฝาเข้าลงกลึงหมดเลยนะฝาเข้าเปลี่ยนชุดวาล์วหมดเลย
เคแอลสามหกศูนย์ฮะ เหรอ
ครับเข้าลงกลึงหมื่นกว่านะว่าฝา
อืม
ทำไมหมด
ผ่านไหม
ไหน
ผ่านไหมในขับมาจากโน่นแล้วนะ
ผมว่า โอ้ยมันก็วิ่งอยู่กรุงเทพตลอด <laughs> ครับ
เหรอตอน นึกว่าฟิตแล้วมาจอด
เปล่าครับวิ่งอยู่แต่ว่า
ปั๊มนี่น่าจะเสียงดังอยู่มั้งนี่ มันชอบอ่ะ
ดัง ดังครับ
มันมันชอบมีปัญหาตรงตรงนี้อ่ะปั๊ม
นะครับ
อี เอช เจ็ดร้อยนี่
โอ้ครับ
แต๊ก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 
ครับ
มันชอบเสีย
พอมาซื้อเกียร์สาย ใส่เป็นบอกวันนี้มัน
มันมันบ่ดีครับสายไหมครับ
บอก
ไปซื้อสายเชียงกงดีกว่า
ครับโอ้ สองพันกว่าเด้สายเดียวอะ
งานครับ มันมันใส่ไปแป๊บเดียวมันก็ตึง
เออนั่นแหละมันเขาเกียร์บ่เขาล็อกเลยนะมันครับ
แม่นครับ
ผมก็เลยบ่เฮ็ดเพราะว่า
กับมันตั้งเป็นมิลน้ำพวกเนี่ย
ครับ
สายเกียร์มันสายดำตัวนั้น
ครับ
คือสายดำเนี่ย
สายของมันเลยครับมันเป็นเพราะว่าผมซื้อ
บ่
ได้ดึงมันได้แบบป๊อกแป๊กคนละคนละ
ปอกแป๊กอยู่ทั้งเทิงนั่นแหละครับขึ้นรถบ่ลงดอกหัวมัน
หัวใครอยู่เนาะดูกยังบ่หัก
ครับ
เอามาวางใหม่บ่หัว
ครับ
บ้างบ้าง
ว่างอยู่ผมว่าว่างอยู่อ้าวจิกจิกดูก่อน
เดี๋ยวเร่งให้เดี๋ยวเร่งให้ โอ้จอดจอดจากปีแล้วครับ
จอดอยู่นี่ประมาณปีกว่า
ปีกว่าโอ้โห
อ่าแต่ว่าผมก็ถอยออกไปข้างรถแถวนี่ติดนิดเดียวเลยนะ <laughs> แต่เบรกมันรั่วรั่วตัวนั้น
อ่าครับ
ก็ลงจับมันก็
นี่ตรงนี้ล้อนี่รั่ว กระบอกรั่ว โอ้ยยางใช้คุ้ม ลองเร่งกันนะพี่ เร่งกันพี่ก็ได้ ควันอยากขาวจังหน่อยมันจอดโดนเครื่องเจ็ดร้อย เนี่ยฮะ คันมาเริ่มเลยครับ เดี๋ยวก็หายครับเครื่อง เป็นประจำครับเครื่องเจ็ดร้อย เครื่องพวกนี้ หม้อน้ำก็ทำมาใหม่ๆเลยหม้อน้ำ โอ้หัวหัวยังดีอยู่ แต่ตรงนี้เขาสีมันแตกก็เลยทาสีเฉยไม่ผุนะหัวไม่ผุ ทาสีออกมาอย่างนี้นะครับนะฮะ อี เอช เจ็ดร้อย เครื่องฟิตมาใหม่ครับ เครื่องฟิตมาได้ปีหนึ่งนะฮะ ก็แสดงว่าผ่านครับฟิตแล้วก็ต้องผ่าน นะฮะ นะฮะ ใส่หัวยาวลื้อครับ ไม่มีใครซื้อก็ลื้อ เอาลงเอาลงน้ำไปไหนโจ๊กบางน้ำมาน้ำเครื่อง ฮะ มันมีน้ำมันเครื่องเขาวะ ท่าเรือโอ้กระบะไปตา หญ้าได้นี่ อ๋อหิวกลับบ้านครับ ไม่สน มา หิวกลับบ้านครับ มาครับผมรถไม่มีเบรกต้องดึงครับ <laughs>
ไป
เดี๋ยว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  เนี่ยต้องดึงครับ ไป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  ไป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  คือล้อตรงคือล้อตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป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  เบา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  เบา อย่าเพิ่ง ไปสอนไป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  ไปสอนไป มีท่อน้ำอะไรอยู่นี่ ได้เสียเงินเธอหนึ่งเลยได้เหยียบท่อน้ำแตก <laughs> ไปไปสอนไปหักไปเลยครับหักไปเลย พ่อไอสอนพ่อพ่อพ่อไอสอนพ่อ เนี่ย ดูโฉม เดี๋ยวครับครับพอต่อตอดได้ปะ ครับพอต่อตอดหันหน้าไปทางพี่ได้ปะ
รถโซ่แม่ตั้งรับมันตรงกันรถรถเกียร์ขาตั้งรถเป็น
ได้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  ไม่หัวล็อกไปล่ะ หัวยังโมทันล็อกเลย กลับครับมาได้ปะครับ ปะ ปะ ไปไหนล่ะเอาเสีย ใส่ละเพิ่นเพิ่นไปใส่ ไปกลับมาหน้านี่กลับเอกกลับหันหน้าไปทางพี่ กลับหันหน้าไปทางพี่ได้ปะ ว่ามันมันขึ้นแล้วนะจะยั่วยั่ว
มันไม่มีเบรกเลยนะ
บ่ เห็นไหนเนาะ
เอาจังสี่ก็ได้ แลนอ้อมเลยครับอ้อมแล้วไปออกผีเลยเดี๋ยวให้ ผมจะขับรถข้างในแลนออกก็ได้
ละ โอ้ไอ้สันไอ้สันเอารถมาเลย
ครับผมจะออก
เอาเอารถมาแล้วเนาะหมอสัน
แลนอ้อมแล้วออกถนนใหญ่เลยเลย
เออเออ ครับ มาเดี๋ยวโยครับเดี๋ยวมาดูทรงก่อนทรงกว้างๆก่อน
ว่างว่างครับ
นะฮะ หัว F สิบแปด ช่วงล่างเป็น เค อาร์ ครับ สามหกศูนย์เครื่อง อี เอส เจ็ดร้อยห้าเกียร์ครับตัวนี้เป็นลมดูดครับพวงมาลัย power นะฮะ มาแยกครับแยกชิ้นทุกชิ้นส่วนทะเบียนไม่มีนะฮะ คันนี้ไปเดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ เจอกันที่กาฬสินธุ์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม อ่าคอมเมนต์ก็ลองคอมเมนต์มาครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์ครับหัวตัวนี้ก็สวยอยู่นะ แต่มันสีผุเลยทาสีไว้เฉยนะครับเนี่ยเฮ้ยหัวมัน สีมันลอกนะครับก็เลย ทาสีไว้มันเลยเหมือนสีผุแต่มันไม่ผุนะครับตัวนี้ โอ้ยางพันเลยนะ ใหญ่ๆเลยไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ นะฮะควันเริ่มจางนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ